สวัสดีครับพี่น้องผม มื้อนี้ก็พ้อกันอีกเช่นเคยครับ พ่อใหญ่โต่ยอมไว้ พ้อกันมื้อนี้ก็บ่ได้ไปหาอยู่หากินเลยพี่น้องเอ้ย มื้อบ่ได้ไปหาอยู่หากินก็ออกมาอยู่เถียงนาเนี่ยพี่น้องเอ้ย ออกมาหยัง <laughs> ออกมาเฮ็ดตอกพี่น้องเอ้ย เฮ็ดฮอดตอกพุ่นเด้อ เห็นเบิ่งพุ้นล่ะ นั่งอู้แล้วก็เหลาเบิ่ง เหลาคาอยู่นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ มันแดดสะท้อน พุ้นล่ะ เหลาไม้จนว่ากองจุบกึบพี่น้องเอ้ย อยู่เถียงนาก็บ่มีหยังดอกพี่น้องเอ้ย คนนั่งบ่ได้ดอก ของเต็มเลย จักมันหยังแน่ โทรทัศน์ ตู้เย็น มีแต่ของใช้ได้ทั้งนั้น แต่ว่าบ่ได้ใช้ ตู้ลำโพง <laughs> ฮกคักพี่น้องเอ้ย อยู่ท่งอยู่ตา อยู่เถียงนา คนก็อาศัยอยู่อู่พุ้นล่ะ เบิ่งไม้ครับ วันว่างๆ ก็เฮ็ดตอกเล่นไปพี่น้อง เฮ็ดตอกหลายอันแล้ว ยามมาแลงมาก็ไปยิงหนูพี่น้องเอ้ย ไปสั้นหนูครับ อุ่นตอกอยู่รถซาเล้งพี่น้องเอ้ย ก็พอดี FC เพิ่นถามมา เกี่ยวแก่กับเรือบันไดเนี่ยพี่น้องเอ้ย ก็เลยสิมาเฮ็ดคลิปสั้นๆ ให้เบิ่ง เลยเอากระบะออกมากระบะหนึ่งครับ ถ่ายให้เบิ่ง ถ้าสิตอบไปนะคอมเมนต์ก็คือสิบ่เข้าใจพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเลยครับ ก็ลมแน่เด้อจักหน่อย พอดีเพิ่นคอมเมนต์มาถามว่า ยึดไอ้เหล็กกับกระบะเนี่ย ขอบกระบะเนี่ยยึดจั่งใด ถ้าตอบไปก็คือสิบ่เข้าใจพี่น้อง ตอบในคอมเมนต์ ก็เลยเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเลย สั้นๆ เนาะ บ่ยาวปานใดดอก นี่แหละครับ กระบะปูน เอามากระบะเดียว ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ใช้ดอกพี่น้องเอ้ย ปูนครับตอกอะ ไปยิงหนูซุมื้อพี่น้องเอ้ย ยามแลงก็ได้อยู่ครับหนูอะ พอได้อยู่ได้กิน จั่งว่าปิ้งมากินทงอยู่พี่น้องเอ้ย กับปลาแดกบอง กับข้าวเหนียว ได้อมไว้อยู่พอดีนี่ ปิ้งตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนได้สามตัวครับ ไปหาพอได้อยู่ได้กิน มาเข้าเรื่องต่อพี่น้องเอ้ย กระบะปูนพี่น้อง ล็อกจั่งใดติ นี่มันบ่เห็นดอกน็อต บ่มีน็อตโผล่ครับนี่ ข้างบนครับ บ่มีน็อตโผล่ ฮูอันนี้ก็ฮูล็อกกับอีกตัวต่อไปครับพี่น้อง ล็อกแท่นมัน ฐานข้างบน อ่างปีเด้อพี่น้อง กระบะปูนหรือว่ากระบะปูนนี่แหละ หรือเอิ้นอ่างปีก็ได้ วิธีล็อกก็ล็อกจั่งใดติ ล็อกข้างล่างครับนี่ มันสิมีหูอยู่ข้างล่างพี่น้อง เดี๋ยวสิปีนให้เบิ่งนะครับนี่ บ่มีน็อตดอกทั้งเทิงเหลียวบ่เห็น บ่ได้ของขาของหยังเฮาดอก ช่วงนี้ก็บ่ได้ใส่หรอกครับ เรือบันได เพราะว่า หาจอบน้ำฟังน้ำหยังเอา จะได้ใส่กับช่วงประกายขึ้นดีๆพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ยหนา ฝนมาพุ่นแล้วเดี๋ยวมึง ถ่ายแบบ มาปีนให้เบิ่งเลยพี่น้องวิธีล็อก เบิ่งครับน็อตสกรูเห็นอยู่ตัว นี่ครับสกรูมันจะมีหู กระบะปูนเนี่ยมันจะมีหู ออกมาแบบนี้ ล็อกทั้งใต้พี่น้องนี่ยึดไปนี่บ่ได้ทะลุเด้ นี่ยึดขึ้นมา จ่อขึ้นมาเลย นี่ครับนี่ล็อกน็อตประมาณ8ตัว ข้างละ2ครับนี่ มุมนี้ก็2มุมนี้ก็2เป็น4มุมมันเป็น8ตัวพี่น้อง นี่แหละคือสาเหตุ ที่บ่ตอบไปพี่น้องก็คือสิบ่เข้าใจ นี่ครับงุ้มลงเสีย นี่ยิงลงไป ยิงไปครับ ซี่แจพี่น้องน็อตแปดตัวสกรูยิงเลยวัดทุกแม่งมุม นี่แหละพี่น้องคงสิเข้าใจเนาะ ปีนขึ้นครับ เนี่ยเหล็กเขาก็เฮ็ด ตัด เปิดซีหาบอกใส่กันครับ มุมเขาก็แทกกระบะปูน เวลาก็เอา อันนี้ลงข้างล่าง มุมลง จ่อตรงปุ่นยิงเข้ามาเลยจ่อข้างใต้ ง่ายๆครับพี่น้อง เพียงแต่ว่าพี่น้องบ่เข้าใจซื่อๆ เพิ่นคือสิอยากเฮ็ดแหละเรียวเบิ่ง ตามนั้นแหละพี่น้องเอ้ย ชิ้นส่วนมันก็อยู่บ้านหมดครับเอามากระบะเดียว มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละ คงสิเข้าใจเนาะพี่น้องเอ้ย สกรู น็อตเป็นเบอร์8กับสกรูยิงสันไทยพี่น้องเอาหมูสันครับ หรือว่าพี่น้องมีสกรูรุ่นใดนี่ก็ ยิงเข้าไว้เลย ได้คือกันครับ ครับนี่แหละพี่น้อง เพิ่นถามมาหลายคนก็เลย เฮ็ดคลิปเลยพี่น้องเพราะว่าต่อไปนี่ บ่เข้าใจดอกคิดว่า ได้เฮ็ดให้เบิ่งเลย เฮ็ดคลิปให้เบิ่งเลยพี่น้อง ตามนั้นครับสิมีหูแบบนี้แหละ กระบะรุ่นนี้เลย นี่ อ่างบัวอเนกประสงค์พี่น้อง แม่ฉีกขาดแล้วตัวนี้ ตามนั้นพี่น้อง หวังว่าคงสิเข้าใจเนาะพี่น้อง เหล็กอะนิ้วเดียวครับนี่ เบิดไป 10 เซน 10 เซนคักๆ เลย ตามนั้นแหละพี่น้อง เหล็ก 1 นิ้วครับนี่ ส่วนหนูที่ไปสั่นตอกซุมื้อเลยอะ เอาไปตากแล้วครับ เหลือแต่บ้อง ที่บ่ถ่ายคลิปให้เบิ่งกะ มันติดเหลืองพี่น้อง ก็เลยบ่อยากถ่าย เฮ็ดยาก ถ่ายไปแล้วก็มีปัญหาก็เลย ปกตินี่ไปสั่นทุกมื้อครับ หนูอะ มันติดเหลืองติดหยัง มันยากในการเฮ็ดคลิปก็เลยบ่เฮ็ด เคยเฮ็ดลงไปแล้วพี่น้อง ติดเหลืองเบิด เส้นเส้นเส้นหยังกับซ้ำเก่าเบิ่งบ่ดี ก็เลยบ่อยากเฮ็ดพี่น้อง ตามนั้นครับพี่น้อง หวังว่าคงสิเข้าใจนะครับ คลิปนี้เอาสั้นๆ ครับ ไปครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิเอาส่ำนี้แหละ คลิปหน้าจะมาพ้อกันใหม่ โอ้ ลมแฮงตัวนี้ ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ